กรทั้งหมดและก็ท่านทั้งหลาย ผมพูดด้วยเบื้องต้นว่าคือเราคือพวกเดียวกันด้วยเบื้องต้นขอนำเรียนอย่างนี้นะครับคือให้ท่านคงจะทราบเป็นหลักการคร่าวๆของโรงเรียนในภาพรวม ว่าในปีการศึกษานี้โรงเรียนเรากำหนดแนวทางไว้อย่างไรเดี๋ยวรายละเอียดผมจะให้รองที่เขาดูแลงานกิจการได้บอกกล่าวกับพวกเราขอนำเรียนว่าถึงแนวปฏิบัติที่เรากำหนดกันไว้ประเด็นแรกนะครับเราตั้งไว้ว่าเราจะยกระดับคุณภาพของผู้เรียน นั้นแปลว่า ไม่ว่าในเรื่องของคุณภาพทางด้านการเรียนการสอนในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของวิถีชีวิตเราต้องทำให้มันดีขึ้น นะครับ ประเด็นที่สองครับ คือคาดหวังไว้ว่าจะพัฒนาโรงเรียนให้มีความทัดเทียมกับความก้าวหน้าของสังคมโลกในยุคโลกาภิวัตน์ ซึ่งเป็นยุคเขาบอกว่ายุคโลกร้ายลงแดน วันนี้ท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้รู้ว่าคนที่บ้านเราที่ไปอยู่สหรัฐกำลังทำอะไร รู้ว่าญาติพี่น้องเราที่อยู่กัมพูชากำลังทำอะไร แล้วก็รู้ว่า คนที่อยู่กับเราตรงนี้กำลังทำอะไร เลยเขาบอกว่ายุคนี้เป็นยุคของ โลกโลกาภิวัตน์คือไร้พรมแดนนั้นแปลว่าเราสามารถที่จะรู้ข่าวสารกันได้หมดดังนั้นในภาคส่วนของการจัดการศึกษาก็จะเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันในการ ดำเนินตรงนี้นะครับ ประเด็นที่3นะครับที่วางแนวปฏิบัติไว้ ก็เพื่อที่จะประสานความสัมพันธ์ ให้ความร่วมมือ กับผู้ปกครองชุมชนหน่วยงานภาครัฐและเอกชน แปลว่าคือผมกำหนดแนวทางไว้แล้วว่าทั้งท่านและก็ทั้งพวกผมคือเพื่อนครูทั้งหมดที่โรงเรียนบุคลากรที่เกี่ยวข้องเราต้องร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ